ทำความรู้จักโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเนตรนภาเกตุมั่งมี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพไร่หวาน ซึ่งดูแลโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ ติดเชื้อไวรัสโคโรนาของกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในพื้นที่องค์การบริหารตำบลโพไร่หวานนะคะ จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด หรือว่าโคโรนานะคะ ก็พบว่าการระบาดไปในหลายประเทศและส่งผลมาถึงในประเทศไทยก็ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และก็ตำบลโพไร่หวานนะคะ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจสังคม แล้วก็ด้านสุขภาพและทางด้านจิตใจของประชาชนคนไทยนะคะ และจากสถานการณ์การระบาดกำลังแพร่กระจาย ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ทำให้มีการเจ็บป่วยและมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ก็ด้วยเป็นชุมชนเมืองกึ่งเมืองกึ่งชนบท ก็มีการเตรียมว่าถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉินอันดับหนึ่งคือถ้ามีคนติดเชื้อในพื้นที่ก็มีการประสานงานไปที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า ว่าเพื่อให้มารับรถ ให้เอารถมารับผู้ป่วยอย่างรวดเร็วที่สุด หลังจากนั้นเราก็มีการสอบสวนโรคกับผู้ป่วยว่ามีใครสัมผัสเสี่ยงสูง กับผู้ป่วยบ้าง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคลัสเตอร์มากกว่าห้าคนขึ้นไป เราก็ มีอีกแก้ปัญหาอีกทางหนึ่งคือการลง Active Case ก็คือการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกซึ่งเราก็ได้ดำเนินการหลังจากที่พบปัญหานี้จริงๆนะคะ พบว่ามีผู้ป่วยทั้งสิ้นประมาณ สิบหก รายเกิดขึ้นในตำบลเรา พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยจำนวน สองร้อย ราย เราก็ประสานงานไปทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองเพชรบุรี แล้วก็โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพื่อทำการหาค้นหาผู้ป่วยเชิงเชิงรุก ก็ทำให้พบว่าพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ เจ็ด ราย ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์เราสามารถควบคุมลดการติดเชื้อได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราค้นหาไว
จุดเด่นของโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19
เด่นกับจุดแข็งก็คือมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ซึ่งประกอบไปด้วยประชาชน คือ ตำบลเราเนี่ยจะพยายามดูแลกันแบบให้ประชาชนดูแลตัวเอง แก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง คิดคิดที่จะ ค้นหาปัญหาสุขภาพด้วยตัวเอง แล้วก็มีรพสตโพไร่หวาน โรงพยาบาลจอมเกล้า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในการที่เขาดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ
ภาพรวมจากผลลัพธ์ของโครงการที่เกิดขึ้นกับประชาชนในท้องถิ่น
ขณะนี้ตำบลของเราเนี่ยคือไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น แต่ว่าผู้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำเขาก็ยัง กักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน แล้วก็ปฏิบัติตัวเนี่ยคือเราได้ให้ความรู้ในเรื่องโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคว่าเราจะทำอย่างไรอยู่แล้ว ก็เขาก็จะมีการกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายในบ้าน แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วปรับสภาวะจิตใจให้เข้ากับการที่มีผู้ป่วยป่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยปรับให้ได้ แล้วก็ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การที่มีกองทุนหลักประกันสุขภาพในพื้นที่มันเป็นสิ่งที่ดี ปัญหาสุขภาพในกลุ่มของท่านสามารถเขียนโครงการขอมาได้ในกองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะ พยายามให้ประชาชนอ่ะค้นหาปัญหาเอง แล้วก็ให้ความรู้ว่าถ้าเจอปัญหานี้เขาจะแก้ไขปัญหาในด้านสุขภาพก็อย่างไร เพื่อให้เขาดูแลตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็กองทุนอ่ะเขาพิจารณาถ้าตามเกณฑ์ ตามเกณฑ์ที่ที่ได้ตั้งไว้นะคะ ก็เขาก็จะให้ทำทุกโครงการ แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับ เอ่อได้รับการแก้ไขปัญหาสุขภาพ โดยใช้เงินกองทุนเนี่ยค่ะมาแก้ไขปัญหา แล้วก็มันจะยั่งยืนโดยที่เขาคิดเองทำเองแก้ไขปัญหาเอง